แฟนเอ้ยว่าพันนานอุโมงค์มานานหมดแล้วเพิ่นบอก ก็เลยตั้งกล้องเบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ล่องเรือกับพี่นาดีพาฝันก็ Tutaphafanกับแฟนค่ะ อยู่ใต้อุโมงค์ลูกกินฟอร์ประเทศฝรั่งเศส เว้าอีกแล้วเนาะค่ะเนาะจากทางจ้อภูเขาทั้งลูกจากทางเหนือไปสุดทางใต้ สมัยนโปเลียนเด้อจ้ะเด้อ อุณหภูมิก็เอ้ยว่าประมาณสักสิบองศาเนี่ยค่ะอยู่นำ อยู่นำมันนำอุโมงค์นี่อากาศเย็นอยู่เด้อค่ะ ก็ใส่เสื้อผ้าอุ่นๆเลยนะคะเนาะน้ำอัน สายน้ำมันคลองอันสะสังกะแตที่ล่องนี่ก็ ใต้น้ำนี่ประมาณสองเมตรสองเมตรหกสิบแฟนเอ้ยว่า สองเมตรกว่าเนาะค่ะเนาะมันก็ต้องอยู่แล้วเพราะว่าเรือ ถ้าเรือใหญ่เพิ่นเขาเพิ่นก็ล่องสมัยก่อนแม่นบ่ค่ะมันก็ ก็ต้องเรือล่องน้ำมันลึกเนาะค่ะเนาะ สองเมตรหกสิบพู้นแหละเอ้ยว่าแฟนเอ้ยว่า อาจสิกว่านั้นหรือว่าอาจสิตื้นกว่านั้นเราก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์อีก อีกวิถีชีวิตหนึ่งค่ะของการมาเที่ยวแบบอัน บ้านๆเนาะค่ะเนาะแบบสไตล์เอื้อย Tutaphafanเด้อจ้ะเด้อล่องเรือในประเทศฝรั่งเศสค่ะ ก็ผ่านจากเนเธอร์แลนด์ก็เข้าเบลเยียมอันนั้นก็ล่องมาคือกันค่ะ เข้าเบลเยียมแล้วก็ล่องมาเข้าฝรั่งเศสเนาะค่ะเนาะ ลางคนมันก็เขียนอัน เขียนชื่อไว้เนาะค่ะอันจารึกไว้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสายเคเบิลที่ว่าทางเทิงนี่ก็ไปต้องบ่ได้เด้อค่ะอันตรายเพิ่นบ่เฮืออันอันนั้น ขนาดเต็นท์ทางหลังเอื้อยนี่มันก็ยังเฮอบอกเออเอาลงเพิ่นบอกเพราะว่ามันบัดเวลาอัน มัน ลมมันมีลมมีเติมมันทั่งมาซินี่ย้านมันเขวไปเขวมาแล้วย้านมันอันตรายเพิ่นก็เอาลงเด้อค่ะ เก้าอี้หั้นนั่งได้เพราะว่ามันสูงอยู่เนาะค่ะห้าหกเมตรเนาะค่ะเนาะความสูง ก็ห้าหกเมตรพู้นล่ะค่ะแต่ว่ามันเป็นกลมๆเนาะค่ะเนาะมันบ่แม่นสี่เหลี่ยม มันเป็นครึ่งวงกลมสิค่ะทั้งอันทั้งอุโมงค์นั่นเป็นครึ่งวงกลมเนาะค่ะเนาะ อ่ายังบ่ฮอดค่ะเอื้อยน่ะหยุดกล้องซะก่อนค่ะแล้วเพราะว่ามันน่ะเหิงโพดค่ะจักหน่อยถ่านหมดแล้วบ่ได้ถ่ายซ้ำเนาะค่ะเนาะ อันพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า